คืนนี้
ตัวเองก็ยังไม่รู้ว่าคือ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเจ้
ตัวเองก็ยัง
เป็นของ
ยจำปาดงนะคะ
ไม่รู้เลย
ไม่แกเดินมาหลายรอบแล้วแต่ว่าแกไม่รู้ว่าเป็นของแกน่ะ
วันนี้เรามาลุ้นนะคะ อ่าลุ้นนะคะว่านะคะ
โอ้มืดย้อนหลังเอาย้อนแสง
อะไรนะคะ
หนึ่งสองสาม ดาด้า
นะ
รู้ตัวหรือเปล่า
อะไร
มีพัสดุมาส่ง
ไม่รู้
มาตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็น
ก็เพิ่งจะรู้เมื่อกี้นี้แหละเพิ่งเดินเข้ามาบอกว่าทำไมไม่แกะกล่องอ้าวกล่องอะไรไม่รู้เรื่องเลย
อ้าวเสือจ่ายตังค์ให้แล้ว
ทำ
เหรอ
สี่แสน
ฮะ
เก็บปลายทาง
งั้น ยกให้เสือไปเลย ไม่เอาแล้ว ไม่เอาไม่เอา
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพา
อ๋ออ๋อ
มามามา
ไปนะฮะ
สวัสดีค่ะ
มาดูซิมาดูซิ
มีพัสดุส่งถึงดาด้านะฮะ
วันนี้แม่ดาแฟมิลี่นะคะ บอกว่ามีข่าวดีมีพัสดุส่งถึงดาด้าตั้งแต่เมื่อวานแต่แม่ดาไม่รู้เพราะว่าเมื่อวานนี้ฝนเราปลูกรื้อต้นไม้เสร็จเนาะก็ลำลำเสร็จแม่ดาก็รีบพามีบุญไปหาหมอเลย
มีบุญเป็นอะไร
อืม
อ๋อไปทำหมัน
น้ำมัน
จ้า
พามีบุญไปทำหมัน
อ๋อ
เพราะว่าเขาเดินสามขาขยเยกขยเยกมาเห็นแล้วสงสารเขาไปสองวันสามวัน กลับมาก็บางทีก็มีแผลเต็มตัวบางทีก็เดินสามขามา
เดินสามขาเพราะอะไร
ขาบวมไงไม่รู้มันโดนอะไรไม่รู้โดนกัดหรือว่าโดนอะไรขามันบวมแล้วมันเลยเดินสามขาขยเยกขยเยก
ก็เกี่ยวอะไรกับทำหมันทีนี้
อืม
เอ้ามันจะได้ไม่ออกไปข้างนอกไง
อ๋อมันเขาออกไปหาสาวเหรอ
มันจะได้ไม่ต้องเออมันจะได้ไม่ต้องไปเที่ยวหาสาว
ที่มันร้องว้าวเอาแหละมัน
คือออกไปหาสาวแล้วก็โดนตัวผู้รุมทำร้ายกลับมา
ออก เออโดนเขาลุมมาโดนเขาลุมมา
อ๋อ ไปแย่งสาวการต่างหมู่บ้าน
ใช
ใช่
อ๋
่
ก็เห็นไหมเขาเขาแบบว่า
อ
เราอยู่ในนี้เนาะเราออกไปข้างนอกก็จะโดนลุมไง
อืม
เพราะว่ามันตัวไปแย่งสาวเขานั่นแหละ
อืมอืมอืม
เออ
เอาแกะแกะแกะไม่ใช่แย่ง
อืม
เดี๋ยวเราเราเปิดกันมาเปิดกัน
สาวแย่งเสริม
บางทีอาจจะเป็นแบบเขามีคู่แล้วเนาะ
เอาหาหาอะไรมาหาอะไรมาเปิด
เออ
นะไปเจอสาวที่เขามีคู่อยู่แล้วนะ
อ่ะดูดูดู
อืม
เจ้าของเขา
ดู
กล่อง
ก็
กล่องดู
พัสดุ
ไม่โอเค
กล่องนะคะ
นี้ก็มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เจ้าของยังไม่รู้ตัว
ยังไม่รู้ตัวเห็นเห็นกล่องตั้งอยู่ก็คิดว่าโอ้ยของใครก็ไม่ได้อ่านเนาะว่า
ไม่รับป่าเสร็จก่อนนะมันจะได้ไม่ต้องถ่ายมีดเอา
อืม
เออ
อืม เอา
โอ้ยเนาะ
พอแต่เปิดผ้ามานกั้ง
ปัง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 
ออกมานั่งใส่เสื้อชมพู
ปังปังปังอะไร โอ้เคาะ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 
สั่นก่อนนะแต่ไม่มี
โอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมี
เสียง้เลยนะ
จากไหนยะทราบหรือยังครับแม่ดา
เสียงติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักมันมีเสียงมันมีเสียง
เฮ้ยยังไม่รู้เลยนะอ่านไม่ได้เลยนะ
แว่นไปไหนแว่นนะแว่นที่แม่จิตส่งมาอยู่ไหน
ส่งมาก็อยู่ในห้องหมดเลยนี่แหละที่ เอฟ ซี ส่งมาให้เยอะเพราะว่ามันลืม แต่ว่าคุณอะไรนะส่งมาให้เนี่ย
ยังไม่ทราบใช่ไหมฮะ
ยังไม่ทราบเลยค่ะ อ่านก็ไม่ได้ทีนี้แว่นตาไม่มีอ่านอ่านอ่าน
ไอ้ป้าไทยบ้านอ่านนะคนใส่แว่นอยู่ข้างๆนั่นน่ะ
โอ้ยเขายังอ่านไม่เจอเลยคุณชนจิต
มา
เออชนจิตนั่นแหละ
อ้าวคนเดิม
อืม
เหรอ
คุณแม่จิตนะบมิน
คุณชนจิต
เออ
อ้าว
หรือว่าจะเป็นแว่นเจ็ดสี
เออ เอ้า หรือว่า
คนเดิมเหรอคะ
ถ้าใครจำได้
หรือว่าเขาส่งแบบของแอดแอนมาให้ด้วย
เออ
เออ
พี่เสือเคยไป
ลุ้นลุ้นลุ้น
เออ
กับป้าไทยบ้าน
ลุ้นลุ้น
เออ เอา
แล้ว
เหรอ
เออ
เออบ้านคุณแม่จิตเนี่ยที่นวมินทร์เนี่ย
อ๋อ คุณแม่จิต
อืมที่ไปเอาต้นไม้นั่นแหละ
อ๋อ เหรอคะ
นั่นแหละ
อืม
โอ้ยกราบขอบพระคุณคุณแม่จิตมากๆนะคะเดี๋ยวมา
อ่ะลองลองดู
เอาหน้า
ดูกันค่ะ
ซิยังยังยังไม่รู้เลยว่าข้างในคืออะไร
กล่องเลย
อุ้ย
โอ้ยหนังสือเยอะแยะเลย
มีชื่อด้วยนี่
โอ้
อ่ามีมีข้อความ
แม่ดา
มีข้อความด้วยนะฮะ
แว่นตานี้สำหรับ
อืม
สำหรับสำหรับอายุสี่สิบห้าสิบหกสิบ
อายุสี่สิบห้าสิบหกสิบ
เอ๊
ปีนะ
ปี เอาไว้ให้เพื่อนทุกๆคน
ไว้เพื่อนเพื่อนทุกคน
เรามีสิทธิ์
อ่า
อ่าที่ได้ใช้
แล้วเพราะเขาบอกว่าอายุสี่สิบ
คนที่ได้คนที่ใช้ได้
ที่ได้ใช้ เออส่วนแม่ดา
ส่วนแม่ดาต้องมีไว้
ต้องมีไว้หลายหลายอัน
หลาย อัน
เพราะ
เออ
เพราะ
นั่งเพราะไปขี้ลืม
ไปนั่งถอนหญ้าตรง
เออ
ตรงไหน
ไหน ก็หายตรง
ก็หายตรงนั้น
เออเรื่องจริง
นั้น โอ้ยขอบคุณมากค่ะ แสดงว่าคุณแม่ติดตามเราตลอดเนาะ
โอ้
อ่า
เราดูทุกช่องค่ะ
โอ้
ไม่
คุณแม่ดู
ยขอบคุณ
คุณแม่ไปดู
ทุกช่อง
ไม่
แม่มีโทรศัพท์สามเครื่อง
โอ
อืม
้
เปิดดูทุกคน
อืม
โอ้ยสาธุสาธุขอให้คุณแม่
ไม่มีแว่น
อืม
มีอายุมั่นขวัญยืนเจริญรุ่งเรือง
ไม่ วัน วันนั้นเราไลฟ์สดอยู่ เราเอามาใส่เราบอกวิน
อ่ะ ขอให้แว่นตาของคุณแม่นะคะขายดิบขายดี
ไม่ได้เลยวิน แต่ไม่รู้สี่สิบนี้เราจะวินด้วยไหม
หลายๆอันนะ เพราะไปนั่งตรงไหนก็ลืมเนาะเวลาไม่มีแว่น
เออ เออ
อ่านก็มองไม่เห็น
อืม
ภาษาไทยก็ไม่แข็งแรง
อืม
น่าเบื่อ
<laughs>
อะไรนะ
เดี๋ยว เอฟ ซีหนีไปช่องอื่นหมด
เดี๋ยวเอฟซีหนีไปช่องอื่นหมด
อ่ะใจแป๊บหนึ่งเด้อเดี๋ยวเอากล้องเอาขามาใส่แป๊บหนึ่ง
เออ
มีสิบ
มันเมื่อยมือแล้ว
มีมีร้อยบ่มีร้อย
อ้าวลอตเตอรี่มาแล้ว
นะ
ร่วม
มีร้อยร่วมสิบอันไอ้คนก็งงกัน
อ๋อมีมีหลักร้อย
เออ
มีหลักร้อยร่วมสิบอัน
อ๋อไอหลักร้อยคือสำหรับคนอายุสี่สิบไงหลักร้อยอ่ะ
จ้า จ้า มีร้อยยี่สิบห้าสิบสองอัน
อ่า อ่า
เมื่อยมือต้องใช้กล้อง
มีร้อยห้าสิบ สิบสองอัน
ค่ะ
อ่า
รวมทั้งหมดสามสิบสี่อัน
แล้ว
โอ้
โอ้
โอ้ย
ส
สามสิบสี่
สาธุ
า
อันนะ
สาธุ
ธุสาธุคุณ
ฮะ
ขอให้เจริญรุ่งเรืองเฮงๆปังๆเด้อขอให้นะคะดิบขายดี
แม่จิต เออ
เอฟ ซี เห็นแล้วก็อยากได้ เอฟ ซี ยังขอเบอร์โทรอยู่เพราะว่าใส่แล้วสวยไง
เออ
นี่ไงเพิ่นเขียน
เออ
นี่
แยกไปแล้วนะ
โอ
เออนี่ก็
ห่อห้นึ่งร้อยแล้วนะ
เอาไว้ให้คุณลุงแจกก็แล้วกัน
โอ้
ลุงลุงลุงอยากได้ร้อยห้าสิบไม่ใช่เหรอวันนั้น
เนาะ เออลุงอยากได้
ลุงก็ใส่ร้อยห้าสิบใช่
เออลุงอยาก
เออ
แล้วแล้วคน
ได้ร้อยห้าสิบ
คนคนอายุสี่สิบเขาใส่แว่นอะไรอ่ะ
ก็ลองใส่ดูว่า
ต้องลองดู
เออ
ก็ลองใส่ดู
ประมาณ
อ่ะ
สิแอน
ร้อยหรือร้อยห้าสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองกับ
ว่า
นี่แหละ
ดาด้าดูเนาะ
เอออันไหนเราใส่ได้เราก็เอามันจะมีเขาจะเขียนแยกว่าอันนี้หนึ่งร้อยนี่ไงหนึ่งร้อยนี่
อ่ะ อ่ะอันนี้ร้อยห้าสิบ
อ่าอัน
เออนี่ไงหนึ่ง
เออนั่นแหละ
นี้ไซส์ที่
ร้อยนี่
นั่นแหละร้อยห้า
ลุงใส่เนี่ยความ
อัน
สิบนั่นแหละ
ยาวร้อย
นี้
ลุงใส่
ห้าสิบเนี่ย
อันนี้ร้อยยี่สิบ
มีแอนอันนี้อันนี้แอนน่าจะหนึ่งร้อยนะอันนี้น่าจะหนึ่งร้อยนะแอน
อันนี้ร้อยหนึ่ง เออเอา อันนั้นดู
แอนลองใส่ดู
ไม่แอนอะลองใส่ดูเฉยๆนะ เอฟ ซี นะ เออ
อืม
เพราะว่าวันนั้นใส่แล้ววิน
นี่
ก็วันนั้น
วินก็ไม่ใช่
สี
แอนใส่มันสาม
สายตาเรา
สีน้ำเงิน
ร้อยห้าสิบมั้ง
เออมันมีสามร้อยแต่ลุงก็บอกว่าเอาไว้แจกคนที่มีอายุ
มันไม่ใช่สายตาเรา
แอนต้องใส่แล้วอ่านหนังสือไม่ใช่อ้าวใส่แล้ว
เยอะ
เออ
อ่านหนังสือไม่ใช่ใส่แล้วไปมองซ้ายมองขวาไม่ได้
อืมใส่อ่านหนังสือ
เออ
เออมัน
มันมันมี
ต้องอ่านอ่านบนกล่องอ่านบนกล่องอ่ะบนพัสดุกล่องพัสดุเนี่ย
หน้ากล่องอ่ะหน้ากล่องอ่ะเออ
เอออันนี้มันตัวใหญ่ นี่นะแว่นนี้นะมีเสน่ห์นะใส่แล้วสวยด้วยนะ
อุ้ย ไม่ แว่นนี้ก็คือว่าตอนที่เรายังไม่ใส่ตัวหนังสือมันขนาดนิดเดียว
น้อย
อืม
พอเราใส่แว่นไปปุ๊บ มันใหญ่เลยเอฟ
ก็นั่นแหละมันใหญ่แล้วอ่านได้สะดว
นั่นแหละ
โอ้โห
กไง
เป็นแว่นอ่านหนังสือแว่นสายตา
โอ้แว่นอ่านหนังสือ เออหนึ่งร้อยโอเคยังได้อยู่นะ
อันนี้
นั่นแหละคนอายุสี่สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ร้อยยี่สิบ
ห้าสิบประมาณ
ดูร้อย
ห้าอันนี้
หนึ่งร้อย
อ่ะร้อยยี่สิบห้ามาดูสิ
ร้อยยี่สิบห้าอ่ะอันนี้ร้อยยี่สิบห้า
ไม่เอฟ ซี ลองใส่ดูเฉยๆ
เออลองใส่ดูร้อยยี่สิบห้านะคะอันนี้
อ่ะ อันนี้ลองใส่ดูเฉยๆนะ
อ่ามันมี
เอาเอาที่แอนใส่เมื่อกี้ให้เสือลองใส่หน่อยอันนั้น
มันมี สีน้ำเงิน
อืม
มันอะไรร้อยเท่าไหร่อะ
อ่ะอันนี้ร้อยหนึ่ง
อันนี้ร้อยหนึ่งค่ะ
อันนี้ร้อยยี่สิบห้านะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวลองดู
ตัวย้อนแสง
ส่วนอันนี้
ว่ามันมันจะมีความ
หนึ่งร้อย
มันย้อน
แตกต่าง
ห้าสิบ
แสง
กันไหม
น่าจะเป็นไซส์ลุงไซส์เราเรานี่แหละร้อยห้าสิบเนาะ
อืม อ่ะ
แม่ถินได้ยัง
ยังเดี๋ยว
ไม่ได้ก็มาเอาเด้
เดี๋ยวรอให้ลุง
อ
อ่ะ
แจกก่อน
เดียวกันกับ
เออ
ไซส์ไซส์ร้อยยี่สิบห้าแต่ถ้า เอส เอ็น ดูอย่างเงี้ยจะมัวมาก
เออ
ต้องรู้ต้องรู้ตัวหนังสือ
มันจะเริ่มเลนมันจะเริ่มเปลี่ยนแล้ว
แต่มัน เริ่มเรียนจะเริ่มเปลี่ยนแล้ว อันนี้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าวิน
อันนี้พี่เสือใส่ก็
อันนี้วินค่ะ วิน
ขนาดหนึ่งร้อยนะครับผมนะ
แสดงว่าของ เอส เอ็น ต้องอยู่ที่ประมาณร้อยลงมา
เออร้อยลงมา
ร้อยลงมา อืม
ไม่ได้ร้อยขึ้นไปเนาะ
พี่เสือใส่หนึ่งร้อยก็ไม่ชัดเท่าไหร่นะ
ร้อยลงมา ใส่แล้ววินวินนะ เอฟ ซี
วินวิน
ขอบคุณคุณแม่
หนึ่งร้อย
สงสัยแอนจะต้องได้ไปหา
นะคะจ้ะ
อ่ะอันเมื่อกี้เท่าไหร่แอน
ซื้อตัดเองแล้วนะ
อะ
อันเมื่อกี้เท่าไหร่
ร้อยหนึ่ง
อันนั้นร้อยยี่ห้านี่ร้อยยี่ห้านี่เสือ
เออเอาร้อยยี่สิบห้ามา
ไม่
อ่ะ
ที่ที่เสือใส่
เพราะหนึ่งร้อยใส่แล้วยังไม่โอเคเท่าไหร่
อันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้ร้อยหนึ่ง
อ่าร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งมีแต่สีแดงเนาะ
เดี๋ยวให้เจ้ยแกะให้นะจะลองใส่ร้อยยี่สิบห้านะฮะ
ไม่มันมีหลายสีอยู่เลยโมเมนต์บอก
ใส่แล้วจะมองตัวหนังสือบนฉลาก
อ่าของแม่ดาได้แล้วนะคะขอบคุณนะคะคุณแม่คุณแม่จิตราบอก
ไอ้ไอ้ซองแว่นเนี่ย มันจะชัดหรือไม่ชัดนะเพราะตัวหนังสือตรงนั้นมันจะเล็กมากเลยนะฮะ
แม่ แม่ดูแล้วแก่ไหม เอฟ ซี
อืมนี่ก็จะเก็บไว้นี่
แก่ไหม
อืม
ค่ะเก็บไว้ในนี้นะ
เสือ
ฮะ
คะ
เราใส่แล้วเราแก่ไหม
โอ้ยเสือ เสือดูเหมือนด็อกเตอร์เลยเสือ
ไม่เราใส่แล้วแก่ไหม
ใส่แล้วสวยมีเสน่ห์ไง
เหรอ
ชื่อสินค้าอ่านมองเห็นชัดแล้วนะฮะ
คือไว้ไว้ใส่ดูดูตัวหนังสือเนาะ
ด็อกเตอร์
เออสีแดงใส่แล้ว
ประโยชน์
เออเอาเ
ผลิต
สวย
ดี๋ยว
วิธีใช้
ขอบคุณคุณแม่เด้อน้องแอนเอาอันหนึ่งนะแม่เด้อไว้ดูหนังสือค่ะแต่ว่าให้ใส่เดินเนี้ยเอ็นเอ็น
นะครับ
นี่นะคะ
ไม่ได้เขาไม่ได้ให้ใส่เดิน
วิน
ถ้าเอฟ
อ๋อ
ซี สนใจอยากได้นะคะก็เบอร์โทรนะ
เพราะ
มันเป็น
คะ
ว่าเวลาเราไป
แว่นสำหรับอ่านหนังสือดูโทรศัพท์
ไปงานกฐินไปดูอะไรเงี้ยมันจะมีตัวหนังสืออะไรเงี้ยที่เรา
ศูนย์หกหนึ่งอ๋ออันนี้เบอร์โทรของแม่ดา
ใช่
จะต้องมองเนาะสำหรับ
ครับผม
อืม
คลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซีท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
เอ๊ะทำไมวันนี้เราใส่เสื้อสีชมพูกันทุกคนเลยเนาะ
เออ
นั่นไงป้าใส่สีชมพูมาแล้วน่ะ
อืม
นั่น
อุ้ยตามมาเลย
เสือ
น่ะป้าก็ใส่สีชมพูด้วยนะนุ่น
เตรียมตัวพร้อมยังเจ้าด็อกเตอร์
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะคร้ับสวัสดีครับ
โอ
สีชมพูมาป้ามาโจรางวัลพอดีเลย
สีชมพูสีชมพูหวานเลยวันนี้
ฮะ รางวัลมารอแล้ว
โอ้ย
ไอ้พี่อนุวัฒน์เพิ่นโทรไปหาเพิ่นว่าเพิ่นเลื่อนวันยี่สิบเจ็ดเพิ่นว่า
อืม อืม
อันที่ว่าสิไปมอบอันนั้นนะครับว่า